สวัสดีครับพี่เขตครับ
เหรอจ๊ะ เจด
เขตครับเขตแทนทัพครับ
อ๋อเขต
ครับผมโอเค น้องแกงส้มมายังเอ่ย สวัสดีครับน้องแกงส้มครับ
สวัสดีครับ
พูดเสียงดังๆหน่อยนะครับ
ครับ
โอเคต้อนรับน้องแกงส้มสู่แฟต93เชียงรายกันก่อนเย
สวัสดีค้รับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
โอ้โห เรียกว่า มาทักทายกับชาวแฟตกันได้มีโอกาสมาเชียงรายบ้างไหมครับ
เคยไปครับเคยไปจังหวัดเชียงรายครับผม
นานหรือยังเอ่ย
ฮัลโหล
นานหรือยังครับ
ฮัลโหล
ได้ยินไหมครับผม
สักครู่นะครับ ฮัลโหล
ได้ยินพี่อยู่ไหมเอ่ย
ได้ยินแล้วครับผม
ได้ยินแล้วนะครับโอเคนานหรือยังครับที่มาเชียงรายครั้งหลังล่าสุด
ครับ อ๋อนานแล้วครับนาน
นานแล้ว
แล้วครับ
ครับผม
ก็พอดีผมมีเพื่อนๆนะครับอยู่ที่เชียงรายด้วยครับผม
ครับโอเคนะอีกหน่อยคงจะได้มีโอกาสมาเชียงรายอีกรอบเนาะ
ยินดีครับถ้าเกิดไปนี่ก็เดี๋ยวจะรีบบอกเลยครับ
ครับผม ครับผมล่าสุดเนี่ยแกงส้มมีซิงเกิลล่าสุดเลย I Love You Smile แล้วก็ทราบไหมครับว่าอยู่ใน Fat Chart ของเราอันดับ2ด้วยนะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับผมอยากจะให้แกงส้มได้พูดถึง ซิงเกิลล่าสุดว่า I Love You Smile เนี่ยเป็นไงบ้างทั้งเนื้อหาแล้วก็ในส่วนของการมีส่วนร่วมของแกงส้มด้วย
ครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงสไตล์ ป๊อป R&B นะครับแต่ว่าก็ยังคงมีการใส่กลิ่นอายของฮิปฮอปเข้าไปบ้างเล็กน้อยนะฮะก็เป็นเพลงฟังง่ายๆฟังสบายๆนะฮะเนื้อหาก็พูดถึงเกี่ยวกับว่ามีคนคนนึงเนี่ยเขา
ครับ
ยิ้มให้เรานะฮะไม่ว่าเราจะรู้สึกแย่รู้สึกเศร้าแค่ไหนแค่เห็นรอยยิ้มของเขาแล้วก็รู้สึกว่าโหโลกนี้มันสดใสขึ้นมาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เป็นเพลงน่ารักน่ารักครับแล้วก็ส่วนเพลงนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่า
ครับ
มีกลิ่นอายของฮิปฮอปเข้าไปก็คือมีท่อนแรปนะฮะแล้วก็มีโอกาสได้แต่งท่อนแรปให้กับเพลงนี้ด้วยนะฮะก็ขอบคุณพี่ทีมงานมากเพราะว่าพี่เขาก็อยากให้มีอะไรนะความเป็นตัวของ ตัวเป็นความเป็นตัวเราเนี่ยออกไปในเพลงด้วยเขาก็เลยให้เราแต่งท่อนแรปลงไปในเพลงนี้ด้วยครับ
ครับ ครับผมตอนนี้เนี่ย ซิงเกิลนี้มี MV เต็มออกมาหรือยังฮะ
เป็น MV เหรอครับ
ครับ
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้ก็ถ่ายทันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเหลือ
อ๋อครับ
ตัดต่ออะไรให้ทุกคนพร้อมให้ทุกคนได้ดูกันในวันที่15มกราคมนี้ครับผม
อ๋ออีกไม่กี่วันนี้แล้วเนาะ
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างตอนไปถ่ายทำ MV มีใครไปร่วมแจมกันบ้างครับ
ตอนทำ MV นะครับก็มีน้องสมายนะครับมาเป็นนางเอกให้กับเพลงนี้ด้วยนะฮะ
ครับ ว้าว
ต้องบอกว่าพิเศษมากๆเพราะว่าผมกับน้องสมายเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ร่วมงานกันเท่าไหร่นะฮะแล้วก็เหมือนโปรเจกต์นี้เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่แบบโหมีโอกาสได้มาทำงานร่วมกันต้องบอกว่าทำงานกันสนุกมากๆ
ครับ ครับผมแล้วจะมี full album ด้วยไหมฮะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวจะมีนะครับอัลบั้มเต็มอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองนะครับวันที่31มกราคมนะครับก็จะได้ฟังอัลบั้มเดี่ยวกันแบบเต็มๆเลยนะฮะ
อ๋อนะ เรียกว่าใครที่อยากจะก่อนหน้านั้นน่ะซิงเกิลรักเธอ24ชั่วโมงนี้ก็โอ้โหเรียกว่าฮิตติดชาร์ตเยอะเลย
อ๋อขอบคุณนะครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณชาวเชียงรายด้วยนะครับเพราะว่าคือ เพลงรักเธอ24ชั่วโมงเนี่ยเป็นซิงเกิลแรกแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนให้การสนับสนุนแล้วกันนะฮะแล้วก็ชาวเชียงรายเนี่ยไม่ต้องห่วง ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะขึ้นไปหาเพื่อนๆชาวเชียงรายด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ ได้มีโอกาสได้ไปเล่นละครเขาได้เป็นไงบ้างฮะ
โอ้ยละครเลยครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งใหม่นะครับเป็นสิ่งใหม่ที่เราแบบโหไม่เคยเล่นละครมาก่อนนะแล้วก็คือทำเต็มที่ครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากที่สุดก็ต้องยอมรับว่ายากมากๆแต่ว่าก็ทำเต็มที่ครับถ้ามีโอกาสก็มีโอกาสได้เล่นอีกก็จะทำให้ดีขึ้นแล้วก็พัฒนาต่อไปครับ
<laughs> ครับ ครับมีคำถามมาจากแชทรูมของ Fat 93เชียงรายเรานะครับถามมาว่าเดี๋ยวนะแกงส้มจะมีซิงเกิลเพลงเศร้าๆบ้างไหมคะ
ครับ
ตอบหน่อยฮะ
รับรองว่าในอัลบั้มเนี่ยมีแน่นอนนะครับมีแน่นอนครับมี
มีแน่นอน ครับ
เพลงแบบโอ้โหเศร้าๆบ้างก็มีเพราะว่าที่ปล่อยมามีแต่เพลงซึ้งใช่ไหมฮะ
นั่นแหละฮะ ใสๆนะแกงส้มนะ แล้วก็ ในส่วนของซิงเกิลล่าสุดเนี่ยนะครับเราจะติดตามผลงานได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
สำหรับผลงานของผมนะครับก็เดี๋ยวถ้า MV ออกนะครับทุกคนสามารถติดตามได้นะครับครั้งแรกเลยนะครับทางรายการ Live at G นะครับหรือว่าใครที่ เล่น YouTube นะครับก็จะสามารถเข้าไปดูได้นะครับใน www.youtube.com/exactchannel นะครับเข้าไปดู MV เพลงนี้ได้นะครับวันที่ 15 มกราคมแล้วก็ ส่วนเรื่องติดตามนะครับตารางงานของผมเนี่ยก็เข้าไปดูได้ในเว็บของ G-Member ได้เลยนะฮะแล้วก็
ครับ
Twitter ของ G-Member ด้วยครับ
ครับผม ทราบไหมครับว่าแกงส้มเนี่ยเป็นศิลปินคนแรกที่มาทักทายกับชาวแฟต93เชียงรายด้วย
จริงเหรอครับ
ใช่เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเราก็ยังไม่มีศิลปินมาทักทายกันเลยนะครับนอกจากจะอาจจะมีอวยพรปีใหม่อะไรบ้างนะครับอ่ะไหนๆว่าเป็นคนแรกของปี
อ๋อ
2013 แล้วด้วยเนี่ยช่วยอวยพรให้กับชาวแฟตที่เชียงรายหน่อยสิ
ครับก็ขอนะครับให้ทุกเพื่อนๆชาวเชียงรายนะครับชาว Fat Radio ทุกคนนะครับมีแต่ความสุขนะฮะแล้วก็ มีแต่สุขภาพแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะฮะแล้วก็ ที่เชียงรายเนี่ยอยากจะบอกว่าผมเนี่ยก็อยากกลับไปเที่ยวเชียงรายอีกนะฮะถ้ามีโอกาสจะกลับขึ้นไปนะครับแล้วก็ยังไงขอทักทายนะครับทักทายชาว My Dance Academy ด้วยละกันนะ ครับเป็น
My Dance Academy โอ้
ใช่ครับเป็นเพื่อนๆผมที่อยู่เชียงรายนะครับก็
อ๋อ ครับ
ครับยังไงก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยจะกลับขึ้นไปหาทุกๆคนนะครับ
โอเคตอนนี้อากาศหนาวมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะ
ใช่อยากกลับไปมากได้ข่าวว่าอากาศดีสุดๆ
<laughs> ครับผม พรุ่งนี้วันเด็กนี่มีโปรแกรมจะไปที่ไหนบ้างเนี่ย
วันเด็กเหรอครับพรุ่งนี้ก็มีจริงๆพรุ่งนี้มีงานครับผมยังต้องทำงานแต่ว่า
ครับ
ก่อนหน้านี้นะครับก็มีกิจกรรมนะครับพาเด็กๆเข้าไปเที่ยวสวนสนุกกันมาก็เหมือนว่าไปเติมช่วงเวลาดีให้กับเขาอะไรเงี้ยฮะก็สนุกสนานกันไปฮะ
ครับ นะเอาล่ะอยากจะทิ้งท้ายฝากผลงานของแกงส้มนะครับกับชาวแฟชเชียงรายด้วยครับ
ครับผมก็อย่าลืมนะครับ ซิงเกิลเพลง I Love Your Smile นะครับเป็นเพลงน่ารักน่ารักอีกเพลงหนึ่งนะครับยังไงก็ขอเข้ามาเยอะหรือว่าจะดาวน์โหลดก็ไปฟังก็ได้นะครับที่ดอกจัน1234444แล้วกดโทรออกนะครับหรือว่าทาง iTunes ก็ได้นะครับแล้วก็อัลบั้มเต็มนะครับใกล้แล้วนะครับวันที่31มกราคมนี้นะครับได้ฟังอัลบั้มเต็มกันอย่างแน่นอนนะครับรับรองว่าน่าจะถูกใจทุกๆคนนะฮะแล้วก็คาราโอเกะเนี่ยก็จะออกมาในวันที่15กุมภาพันธ์นะครับยังไงก็ฝาก ผลงานอัลบั้มนะครับแกงส้ม 24/7 ไปด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผมมีคำถามมาทิ้งท้ายอีกนะที่แชทรูมของเรา
ฮะ
จะมีโอกาสได้เล่นละครเวทีไหมครับ
อันนี้ต้องลุ้นครับต้องลุ้นกันก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการ
<laughs>
โปรโมทอัลบั้มนะครับส่วนโปรเจกต์อื่นๆเนี่ยก็รอติดตามข่าวกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอะไร
งานเยอะไหมช่วงนี้ฮะ
อะไรนะครับผม
มีงานเยอะไหมฮะ
โอ้ช่วงนี้นะครับเยอะมากครับก็เป็นคิวโปรโมทครับอย่างล่าสุดเนี่ยก็คือแบบเกี่ยวกับ
ครับ
MV อะไรเงี้ยก็เพิ่งเสร็จเรียบร้อยกันไปนะฮะก็เดี๋ยวรอดูว่าอนาคตจะมีงานอะไรให้ทุกคนได้ติดตามกันบ้าง
ครับ โอเคนะครับยังไงดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ขอบคุณครับเช่นกันนะ
ครับผมมีโอกาสมาเชียงรายแวะมาที่แฟต93เชียงรายด้วย
ได้เลยครับผมยินดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับแกงส้มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีแกงส้มด้วยนะครับแล้วก็ทักทายไปยังบรรดาแฟนคลับนะครับที่แชทรูมนะครับเยอะแยะมากมายเลยคำถามบางคำถามเนี่ยก็อาจจะมาในตอนท้ายๆแล้วล่ะนะครับก็ติดตามผลงานของแกงส้มได้เลยนะ